Trout foliage. All year.
It's chilly.
It is. I feel my legs.
Not cold, just feels chilly on there.
Yeah.
Maybe because waterfall here.
Yes, that too. More moisture. More damp.
Beautiful colors too.
It's beautiful. Yeah, tomorrow's supposed to rain, but we'll keep that.
Look at this guy. <laughs>
Lucky, just watch your boots, yeah.
Oh my goodness. Oh my goodness, Zeus.
มนุษย์พ่ออุ้มลูก This is good because many people already walk there.
Yes.
So good for us.
I know.
<laughs>
It is mucky.
ตอนนี้เรามาอีกป่าหนึ่งนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย
But maybe
Yeah, on top. ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยค่ะ ป่านี้แค่ค่อนข้างแฉะมาก <laughs> จะไม่มีที่เดินเหมือนที่เราไปเมื่อเช้านะคะ ให้ดูทางเดินของคุณ
Way better.
It's way better, yeah.
<laughs> Yeah.
ชุดเดินป่าก็ไม่ได้อำนวยเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะต้องมาเดินแบบนี้ไง ก็เลยใส่แบบ <laughs> ใส่บูทแบบไม่ได้สำหรับเดินป่านะคะ เป็นบูทโหเพิ่มตกแล้ว เป็นบูทสำหรับใส่ถ่ายรูปเฉยๆนะ คือทางเดินก็ไม่ให้เกียรติรองเท้าเลยค่ะ ไม่ให้เกียรติบูทเลยนะคะ อุตส่าห์ใส่บูทสำหรับถ่ายรูปมานะ ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะคะ ดูทางเดิน Stay on the rock. It's good that they have a lot of rock, eh? So that's why not slippery.
Yes, and like steps. Yeah, exactly. Yeah, take it really slow.
โอ้ โอ้โอ้ careful.
Very nice.
Yeah. หินที่นี่มันดีอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นตะไคร่น้ำแต่มันไม่ค่อยจะลื่นเลยนะคะ เนี่ยกุ้งเดินมาเนี่ยเห็นไหม มันเป็นตะไคร่น้ำก็จริงนะคะ แต่หินไม่ลื่นเลย
More black body.
กุ้งเดินไปได้หมดเลย
Wow, I didn't
ได้รับกลิ่นอายธรรมชาติที่แบบว่าสดชื่นสุดๆเลยค่ะนี่ต้นไม้ ถ่ายอยู่มุมเดียวเนี่ยแหละ จากคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้ โอ้นู่นเลยจ้า สูงมาก
Get in there, no problem. Yeah, you can't
เรามาถึงด้านบนนะคะ แต่ก็ยังไม่พ้นมากนะคะ น้ำแรงมาก ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างนะคะ
No, I'm not old. It's because I'm too skinny. My jeans fall down. Your mom doesn't think I'm beautiful anymore.
She said you own. She said you own.
My mom, your mom used to be skinny, and now she's not skinny either. She's not as beautiful as she used to be. But that's okay.
<laughs> มนุษย์พ่อนะคะ มนุษย์พ่อก็ อุ้มลูกไปค่ะกระเตงลูกไปค่ะ มนุษย์พ่อเป็นมนุษย์ที่แข็งแรงมากที่สุดในโลกนะ ตรงนี้จะเป็นต้นน้ำนะคะ วิเขาไม่มีอะไรกัน Careful honey. อันนี้จะเป็นต้นน้ำ โอ้ look at those จ้ะ อันนี้ น่ากลัวมากเลยนะคะ น้ำแรงมาก น้ำหลังอันนี้คือน้ำแรงมากเลย ตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ พาเข้ามาใกล้มาก เขาไปไหนกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นน้ำนะคะ คือข้างบน อุ้ย อุ้ยน้ำแบบน่ากลัว น้ำเป็นแบบสีแบบ It's scary. It is. Look at this.
Hey, Maddie.
ความแรงของน้ำ ไหวไหมเนี่ย บอกว่าข้างหลังน่ากลัวมากนะคะนี่ น้ำแรงมาก Maddie, why you lay down like that?
Actually,
Oh man, it would be brutal. Can you imagine coming up?
yeah. Yeah.
Oh. <laughs>
ตอนนี้ก็เป็นทางกลับนะคะ เมื่อกี้ที่เราเดินมาน่าจะประมาณ 5 กิโลนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นทางกลับก็ต้องอีกสัก 5 กิโล นี่ก็เท่ากับว่าวันนี้ Trail เนี้ยไอเขาเรียกอะไรนะ ทางเนี้ยที่เรามาเดินเนี่ยค่ะ สรุปว่าเราออกกำลังไป 10 กิโลนะคะ ปีนป่ายบ้างอะไรบ้าง รองเท้าก็โอเคนะกุ้งว่า ไม่ใช่รองเท้าเดินป่านะคะ เพราะว่าตอนแรกกุ้งไม่รู้ว่า กุ้งจะต้องมาเดินอย่างนี้ กุ้งเข้าใจว่ากุ้งจะแค่แบบขึ้นไปบนทางแล้วก็ให้แบบถ่ายรูปต้นไม้สวยๆอะไรอย่างเงี้ย คิดแบบนั้นนะคะ คิดแบบถ่ายรูปต้นไม้ที่เปลี่ยนสีนั่นนี่ไม่คิดว่าจะมาเดินป่าจริงจังสรุปแล้ว มาเดินป่าค่ะจนถึงเดินมาต้นน้ำของน้ำตกเลยนะคะ แต่โอเคอยู่ค่ะรองเท้าไม่เจ็บนะคะเนี่ย เป็นไม่ได้รองเท้าเดินป่ารองเท้าแบบ
That my
เหมือนรองเท้าทั่วๆไปรองเท้า
ex,
สำหรับใส่หน้า fall ทั่วๆไปก็คือมันจะอุ่นๆหน่อยเนาะ
and I didn't know it when I married her. I'm pretty naive when it comes
มีขนๆหน่อย
to it's extremely,
แต่ สรุปเรา
and my kids
ก็ทำได้นะคะ I did it
we just spent and spent and spent. So it's good that we got
นานๆได้ออกกำลังนะคะ ได้หายใจทั่วๆท้องแล้วก็
something.
เดินในป่าเนาะได้รับอากาศสดชื่นนะคะ โอโซนดีๆนะคะ จะไม่เห็นจะพาแบบเอ๊ะปกติเห็นแต่คลิปกุ้งที่แบบว่า อยู่แต่ในออฟฟิศทำงานนะคะเป็นมนุษย์แม่นะคะ เป็นมนุษย์งานนะคะ วันนี้ก็จะมาเห็นเป็นคนออกกำลังกายบ้างนะคะสูงมากอะ
Yeah, make sure that this is pointing up and not down. This one I would avoid altogether.
เราก็มาฝึกให้เด็กรู้จักการเดินป่าด้วยนะคะเป็น
This one, go
การฝึกเล็กๆให้เขาเนาะ ให้รู้จักว่าเวลาเดินป่าเนี่ย ต้องเดินบนหินแบบนี้นะ ตรงไหนที่มันไม่มีหินหรือว่าตรงที่มันเป็นทาง
So that's how
ทานน้ำค่ะต้องเหยียบ
you
หินอะไรเงี้ย
stop from, that's not good, that's right.
เขาก็จะ
Yep, very good.
เรียนรู้ไปด้วยเนาะแล้วก็สนุกด้วยค่ะ
And it isn't,
คือ
so that's fine.
ระหว่างที่ถ่ายอยู่นะคะ ก็จะมีอีเมลเข้ามาบ้าง ข้อความเข้ามาบ้างนะคะว่ามีแพ็กเกจของมามีพัสดุมาส่งแล้วนะ แล้วก็ได้รับแล้วอะไรเงี้ย มีจาก DHL บ้างจาก Post Canada บ้างนะ คือเรื่องของเรื่อง <laughs> อาทิตย์ที่แล้วกุ้งช้อปปิ้งแบบไปเยอะมากอะ่ะ ก็คือกุ้งมีช้อปปิ้งเก้าอี้นวดนะคะ เก้าอี้นวดเพราะว่าคือกุ้งนั่งนานเวลากุ้งทำงานบางทีกุ้งต้องนั่งแบบ คือแบบบางทีกุ้งนั่งยาวเลยนะ แบบ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงนะคะ กุ้งก็นั่งยาวเลยทีนี้กุ้งก็แบบปวดคอกับปวดตรงหลังอะตรงเอวอะค่ะบ้านเอว กุ้งก็เลยซื้อเก้าอี้แบบ
That means everything.
มันไม่ใช่เก้าอี้มันเป็นเหมือนเบาะที่วางบนเก้าอี้อีกทีหนึ่งอะแล้วก็มันจะนวดไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่นวดคอนะคะ เป็นเหมือนแบบเสียบคอไปเลย This way. Daddy carry.
Yeah.
Daddy carry her.
Okay, somebody carry my sticks.
I do.
Come on. Whoa!
<laughs>
Let's go, Maddie.
แล้วก็มี กุ้งสั่ง
I can see that.
อาหารจากคนไทยนะคะ ที่เขาขายในออนไลน์ในแคนาดานี่แหละ
That's a good idea.
อยู่ออนทาริโอนะคะเดี๋ยวนู่นไปสั่งที่ BC นู่น แล้วก็
This is way everywhere.
อะไรอีกอะสั่งกระเป๋ามา แดดยังไม่เห็น กุ้งแอบสั่งกระเป๋ามาสองใบ
Well, not too wild.
แอบสั่งกระเป๋ามาสองใบนะคะ แต่ว่าเป็นใบไม่ใหญ่นะคะ
Uh-huh.
โอเค จะบอกว่าเป็นกุชชี่นะคะ
See, your dad needs a GPS, but
แล้วก็หลุย ใบหนึ่ง
see his dad doesn't.
คือทำงานหนักอะค่ะก็เลยให้รางวัลตัวเองค่ะ
What's that? We better not, honey, because
ที่ไม่ให้แดดรู้อะเพราะว่าเขาก็
some mushrooms are bad, some are good.
ไม่ใช่ว่าหรอก แต่กุ้งก็ไม่ได้เอาเงินเขาซื้อไงคะกุ้งเอาเงินของกุ้งซื้อ
Yeah. Like berries. You have to be really careful with berries.
เงินของกุ้ง <laughs> ก็เงินเดือนที่กุ้งทำงานนี่แหละค่ะ แล้วกุ้งก็เก็บเอาเนาะ
<coughs>
กุ้งก็หักไว้เดือนละ600อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Berries? Some of the berries on trees and bushes,
ประมาณ 3-4 เดือนก็ได้แหละ กระเป๋า ใบหนึ่งนะคะแบบ
some of them are good and some of them are poisonous.
แล้วมันก็ภูมิใจด้วยนะคะ ที่เราซื้อของเราเองนะคะ
Yep.
เดี๋ยวของมาถึงก่อนเดี๋ยวตอนไป รับของนางน่าจะเซอร์ไพรส์
Like Mark would know which ones you can eat, which ones you can't eat.
แต่ไม่หรอกเวลากุ้งเอาไปใส่
But some of them you can't eat.
บนชั้นวางของกุ้งอะ กุ้งจะมี
That's his dad.
ห้องกระเป๋าห้องเสื้อผ้าห้องรองเท้าใช่ไหมคะ ถ้ากุ้งเอาของไปวางไว้หรือว่า
Well, because Mark is his nickname.
กุ้ง สั่งมาแล้วกุ้งเอาไป วางเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหนกุ้งซื้อ มา
If I called him GS Dad, he would think
อันไหน อันใหม่อันไหนอันเก่าเขาเข้าใจว่ากุ้งมีแบบ
something was wrong.
มีหลายใบอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้ไปนับว่ากุ้งมีกี่ใบไง
Think, don't you know my name? Oh, I'm not.
You don't have any running shoes.
Yeah, I got pretty good running shoes. But I always carry you.
ตอนนี้เราก็เดินถึงรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อยขาไหมก็ไม่นะไม่เมื่อยไม่เมื่อย มันน่าจะเป็นเพราะว่าเราเพลินด้วยเวลาเราเดินนะคะแล้วก็ดูข้างทางไปด้วยก็เลยไม่รู้สึกว่าเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สดชื่นอากาศสดชื่นมาก ตอนนี้คือร้อนร้อนเลยนะร้อนเลย11 องศาแล้วรู้สึกร้อนเลยอะ แมดดี้หิวแล้วเนี่ยโอ้แมดดี้ you know what you have to clean your hand with
Sanitizer.
Yeah, because you just touch some mushroom, right? แดดร้อนนะ เดี๋ยวเราก็
Here, let me see your hands.
ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะ4 โมงจะ5 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้อง ไปหาอะไรทาน เพราะแถวเนี้ยก็จะไม่มีร้านอาหารที่แบบ
Hand sanitizer down.
Oh, you have it? Okay. ก็ไม่ได้มีร้านแบบเหมือนในเมืองเนาะ มันก็จะเป็นร้านแบบ
Off.
Fish and chip อะไรเงี้ย แล้วก็ร้าน แถวบ้านเรามันจะเหมือนร้านอะไรอะ แมคโดนัลล์ไม่ใช่ ไม่ได้แหละแมคโดนัลล์คล้ายๆ KFC ไม่เคย KFC อีก ประมาณนี้เป็นแบบร้านเล็กๆ ร้านคล้ายๆแฟรนไชส์ อะไรนะคะ
Smells good and it's strong.
I like too. That's good. Okay, keep that. Okay.
Okay. Can I keep at school? And
Sure.
I need those things that hang it on my backpack.
Okay. Mark there. โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับกันก่อนเนาะ โรงแรมก็อยู่ไม่ได้ไกลจากตรงนี้ค่ะ
You let me shake it, shake it, shake. All of my day. Boom, shake it, shake it, boom. I don't want the string. I is like a boom, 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 boom.
โอ้โห พลังเยอะแรงเยอะ
Boom, boom.
เดิน ป่ามาไม่
I could jump a place,
หมดแรงเหรอลูก
a place. Look at me. I'm not gonna go jump.
ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้ว สรุปว่าเรา ไปกันทั้งวันเลย
Thank you for watching our video. Bye.
<laughs> Thank you for watching. ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาไปอาบน้ำแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเช็คเอาท์นะคะ ประมาณสักก่อนเที่ยงนะคะ เพราะว่าจะต้องไปทานอาหารกับคุณลุงของแมดดี้นะคะ วันนี้ก็ได้อะไรมั่งเนี่ย วันนี้ได้แค่ไปเดินป่า <laughs> ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ใช้เวลาให้กับเพื่อนของแมดดี้นะคะ แล้วก็ครอบครัวของเพื่อนแมดดี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Hi, subscribe to my videos and don't forget, click thumbs up. Goodbye.